เขาเขาก็ต้องดูกันอย่างนั้นแหละ ใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเกิดมา เกิดเป็น เอาอะไรมาส่งมาให้ไม่รู้เอาท่อนไม้มา
เพราะมันเป็น
ใช่ครับผม
เออ
มันมันเป็นองุ่นไงไอ้เราก็แยกแค่ไง
เออ มันมันมันเป็นอย่างนั้นนะเขาเคยเขาเคยกันแล้วไง
เราก็เป็นแค่คนส่งเราก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรแหละครับ
ก็ก็ใช่ไงเออ เออ ถ้า ถ้าเกิดออกมาเปิดออกมามันเป็นท่อนไม้อย่างเงี้ย ไม่ให้เปิดใช่ไหมคนอันนี้ก็ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราอ๋อเราถ่ายไว้เป็นหลักฐานอยู่นะ นะ ใช่ป่ะ เออมันมีหลักฐานอยู่
เปิดเผย
เออ เอาแล้วมันกล่องทำไมไม่เท่ากันน่ะ
สงสัยคนละพันว่ะ
ฮะ
สงสัยคนละพันให้เออว่าให้ค้ามา
โอ้คละมาใช่ไหมเอออย่างนั้นเราต้องแบ่งคนละครึ่งแล้วงั้นน่ะ
ค่าคนละครึ่ง
เนาะ
เออ
เอออย่างนั้นไม่ได้ละเอาคนละห้าต้นไป
อืม
เอออย่างนั้น เสียเปรียบ
นี่ครับ อืม
อ๋อก็โอเคนะอ่าได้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 โอเคปิดเลยเออดูดูกล่องนู้นดูกล่องนู้น
แต่นี่มันจะเป็นพันอะไรมันจะติดมาให้เราเราบอกให้ติดมาให้
เออมีมีมีมืออ่านดูที่นี่
บ่มีบ่มีว่ามีพันอะไร
เนี่ย นะ
นี่ครับ
มีแต่ ต้นไม้เออ
อ่าอ่าโอเค โอเคโอเคคนละพันเออดึงออกมาดีๆ เออดึงออกมาดิให้โล่งๆเลยเนี่ยดึงออกมาเลย เพราะยังไงเรารับผิดชอบอยู่แล้วตอนนี้มันมันอย่างงี้มันก็ใช้ได้ไม่เป็นไร อ่ามันต้องดูกันก่อนใช่ไหมของซื้อของ เออไม่
ใช่ต้นทางเขาให้ดูนี่เปิดได้เลยครับผม
มันดึงเอาไว้ เขาเขา เขาติดกาวไว้ทั้งหลังให้ตังมาให้มันงนไง
เออ เออ โอเค
ได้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 
เอ้โมลตังมาเลย
ได้ได้
อ่ะตังอุ่นละแม่ อุ่นละแม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออเช็คเช็คเช็ค
เจ็ด แปดอ๋อนี่แปดอันนี้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมแปดต้นอ่ะ โอ้ห้องนี้มันมันมันอัดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูก็
เออ เออ
เลขสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบ อ่าลองนับดู นับนับดูมีสิบเอ็ดเนี่ย
เอา